ครับ ถึงแล้วนะครับเมื่อเช้านะครับที่วัด สำนัก ใหม่ ที่วัดสำนักใหม่นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยเรามาหาพระแล้วนะครับ แต่พระ ท่านเจ้าอาวาสแกไม่อยู่วัดนะครับ ไปทอดผ้านะครับ วันนี้เราก็เลยไปวัดพระธาตุก่อนแล้วก็กลับมานะครับ ที่วัดสำนักใหม่ ตรงนี้นะครับ มาดูว่าท่าน เจ้าอาวาสมาหรือยังครับแล้วเราก็ ไปถวายสังฆทานกันเลยครับมาครับ
僕は眠るよ。何億という邪魔タクシーから選ばれたこの魂、そんな奇跡を喜んでたんだよ。これぞジャンボジャンボ当たりくじだから産声上げた時にガッツポーズして泣き叫んで喜んでたんだろう。でも発想の転換によれば、運命の芸足を取れば、こんなひどい話じゃないだろう。あれがジャンボジャンボ外れくじだったとしたら、俺はまさにどんだけ運が悪いんだろう。
ครับนี่ก็ เจ้าอาวาสนะครับ ท่านก็มาอยู่ที่วัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถวายสังฆทานกันนะครับโอเคครับ
悲しんでたのかはまだ。声を聞かせてよ、あの時の声を思い出させてよ。あの時の想いをきっと分かってたんだろう。きっと何もかも喜ぶことも悲しむことも。
นี่นะครับเสร็จแล้วการถวายสังฆทานนะครับ การถวายสังฆทานไม่จำเป็นที่จะต้องไปวัดใหญ่ๆนะครับมาวัดเล็กๆวัดที่ว่าชื่อเสียงไม่ โด่งดังนะครับเราก็มาทำบุญได้นะครับบุญกระถึงนะครับทุกคนไม่จำเป็น นะครับวัดตรงนี้ก็วัดสำนักไม้นะครับอยู่ที่อำเภอลานสกานะครับมาสักการะ พระนะครับแล้วก็ หลวง พระประกอบกตะธัมโมครับ เราต้องก็นมัสการนะครับอาจารย์
เร็ว
ครับ วันนี้นะครับเรามาที่วัดสำนักไม่ตรงนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ว่าอันประเสริฐจริงๆนะครับเพราะว่าพระ
ใจดีมากครับ
ของเราใจดีนะครับ
ใจดีเยอะเลย
ไม่น่ากลัวเลย
ได้เล็กๆกันแล้วลูก
ครับมีหลายอย่างนะครับไอ้พระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วให้พองกับล่า นะครับก็เอาเก่านะกูไม่ใจดี นะโอเค
ใจ
ก็ต้องขอขอบคุณพระ
ขอบคุณครับ
นะครับ
เช่นดาโร่ครับ
ชันคาโร่นะครับต้องก็ขอบคุณจริงๆครับ
ก็ขอบคุณครับ
ครับ กับวันนี้เราก็ปิดรายการนะครับวันนี้ตีอกเลยนะครับคนตกกันครับเอากับเรารายการก็ปิดรายการ
ครับผมกลับบ้านเรา
วันนี้คือรายการ
ViZo สวัสดีครับ
สวัสดีครับ